แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อัปเดตข่าวเยียวยาประกันสังคม 13 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งวันพรุ่งนี้เป็นวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์นะคะ มีความคืบหน้าการโอนเงินเยียวยา โดยประกันสังคมมีการอัปเดตความคืบหน้าเงินเยียวยานะคะ ที่จะโอนในรอบถัดไปก็คือ 14 กุมภาพันธ์ 2565 เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่รอรับเงินเยียวยารอบใหม่อยู่สำหรับกลุ่มอาชีพกลางคืน ให้ทยอยเช็คหรืออัปเดตสถานะล่าสุดของตนเองเรื่อยๆนะคะ พรุ่งนี้จะเริ่มทยอยโอนให้แล้วนะคะ ใครที่มีสถานะจากสีแดง สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียว หรือยังไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ เป็นข้อมูลณวันที่ 10 กุมภาพันธ์ล่าสุดนะคะ ให้ทยอยเช็คสถานะล่าสุดของตนเองนะคะ ซึ่งสามารถเช็คสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ โดยจะเริ่มจ่ายเงินในวันพรุ่งนี้ 14 กุมภาพันธ์นะคะ อย่าลืมใครที่ยังขึ้นสถานะสีแดงอยู่ให้ทยอยเช็คสิทธิ์เรื่อยๆ ท้ายสุดขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจข่าวประกันสังคมนะคะ